การปลูกยี่หร่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆค่ะ ไม่เชื่อดูนี่ค่ะ นี่ไงคะท่านผู้ชม ลูกที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ คือลูกยี่หร่านะคะ เรามาตัดกันค่ะ ตัดให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกค่ะ วิธีปลูกโดยใช้เมล็ดของยี่หร่านะคะ ท่านผู้ชมเห็นเมล็ดของยี่หร่าไหมคะ ลูกสีน้ำตาลที่อยู่ด้านในนั่นแหละค่ะ เป็นเมล็ดเล็กๆอะค่ะ ที่อยู่ข้างในเห็นไหมคะ ผลหรือว่าลูกของเขาจะเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าเมล็ดเล็กๆที่อยู่ข้างในผลของเขาเป็นสีน้ำตาลเข้ม ใช้ปลูกได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เมล็ดนี่ไปปลูกนะคะ มาลุ้นกันว่าจะงอกไหมค่ะ เรานำมารูดค่ะ แล้วก็ขยี้เพื่อกระเทาะเปลือกของเขานะคะ ก็จะเห็นเมล็ดเล็กๆออกมาค่ะ แล้วก็นำมาปลูกได้เลยแบบนี้ค่ะ โดยการหว่านเมล็ดลงบนดินร่วนนะคะ ใช้ดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดีค่ะ จะงอกดีนะคะ เมื่อเราหว่านเมล็ดพันธุ์ของเมล็ดยี่หร่าลงไปบนดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ใช้ดินนะคะ โรยกลบบางๆนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มค่ะ นี่ค่ะ sarathai ทำการขยี้เมล็ดยี่หร่า หรือว่าลูกของยี่หร่าให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งนะคะ เขาจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ คือว่าลูกยี่หร่าแก่ ข้างในจะมีเมล็ดเล็กๆสีน้ำตาลเข้มนะคะ ซึ่งลักษณะของลูกสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ แล้วก็เมล็ดสีน้ำตาลเข้มเนี่ย รับรองค่ะ จะงอกแน่นอน 1,000,000% เอ๊ะ จะงอกหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าพูดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะทำการหว่านให้เต็มกระบะสีขาวนี้เลยนะคะ กระบะปลูกต้นไม้สีขาวอันเนี้ย เดี๋ยวจะหว่านลูกเขาให้เต็มกระบะเลยค่ะ เวลางอกมาจะได้เยอะๆนะคะ ถ้าเกิดจะแน่นเกินไปไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวโตขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะแยกนะคะ ท่านผู้ชมคะจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกยี่หร่าที่เป็นลูกสีเขียวค่ะ แล้วก็ข้างในจะเป็นเมล็ดสีขาวหรือว่าสีเหลืองอ่อนแบบนี้ถึงหว่านไปก็ไม่งอกนะคะ แต่จะต้องใช้เมล็ดสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ถึงจะงอกนะคะ เพราะว่าเขาสุกพร้อมที่จะเจริญเติบโตใหม่เป็นต้นใหม่นะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะถึงจะงอกนะ แต่สีเขียวๆที่เด็ดติดมาเนี่ยค่ะ ถึงหว่านไปก็ไม่งอกนะคะ การขยี้แบบนี้ค่ะ จะทำให้เมล็ดเขาแตกออกมาจากลูกนะคะ แล้วจะทำให้งอกเร็วขึ้นค่ะ ยี่หร่าหรือว่าคาราเวนะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ เครื่องเทศที่มีรสร้อนแรง มีประโยชน์มากมายค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ลักษณะของผลยี่หร่าเนี่ยนะคะ ตอนที่เขาอ่อนอยู่นะคะ เขาจะเป็นสีเขียวค่ะ ข้างในจะมีเมล็ดสีขาวหรือว่าสีเหลืองอ่อนนะคะ อยู่ด้านในผลของเขาค่ะ แต่เมื่อเวลาเขาสุกแล้วนะคะ ผลของเขาจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ด้านในจะมีเมล็ดอยู่จำนวนมากเลยนะคะ ถ้านับได้ก็ประมาณ 3-6 เมล็ดต่อ 1 ลูกนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ กลมๆรีๆนะคะ เมื่อเรานำมาขยี้เบาๆ เพื่อกระเทาะเปลือกออกแล้วก็ฝัดเปลือกออกนะคะ จากนั้นเราสามารถนำไปปลูกก็งอกค่ะ ท่านผู้ชมคะ 2 วันผ่านไปงอกแล้วนะคะ งอกเกือบทุกเม็ดเลยนะคะ เต็มกระบะเลยค่ะ นี่ไงคะ ต้นเล็กๆสีเขียวนี่แหละค่ะ คือต้นของยี่หร่าที่เราหว่านไว้ค่ะ หรือหากว่ามีเยอะยังใช้ปลูกไม่หมดนะคะ ก็สามารถเก็บใส่ถุงหรือว่าขวดก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการปิดฝาให้สนิท แล้วนำไปแช่เย็นค่ะ จะเก็บได้ประมาณ 1 ปีนะคะ ซึ่งผลจะนิยมนำมาตากแห้ง หรือนำไปอบให้แห้งก็ได้ค่ะ เพื่อใช้ทำเป็นเครื่องเทศที่ใช้ประกอบอาหาร เพื่อช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้กับอาหาร น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ และยังช่วยดับกลิ่นคาวนะคะ ได้ดีเหมือนกับใบเลยนะคะ ยี่หร่าหรือว่ากระเพราควายเนี่ยนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน2ชนิดนะคะ ชนิดแรกเนี่ยเรียกว่าเทียนขาว เขาจะนิยมใช้เป็นเครื่องเทศแล้วก็ใช้ทำยาหอมค่ะ ซึ่งไม่ใช่ยี่หร่าที่เห็นนะคะ เพราะว่าชนิดนั้นเขาจะไม่ใช่ยี่หร่ากินใบนะคะ ส่วนในคลิปที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นชนิดที่2ค่ะ ซึ่งจัดอยู่ในวงเดียวกับกะเพรานะคะ เป็นแบบกินใบค่ะ ที่เรานิยมนำมาใช้ผัดใช้แกงรับประทานนะคะ ภาพนี้คือกระเพรานะคะ ส่วนภาพนี้คือยี่หร่าค่ะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะคะ ลักษณะของยี่หร่าเขาจะเป็นไม้พุ่มเตี้ย ลำต้นสีน้ำตาลแก่ แต่กิ่งก้านขนาดเล็ก ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด แล้วก็สามารถปักชำกิ่งได้ด้วยค่ะ หากใครคิดจะปลูกต้นยี่หร่านะคะ เขาจะมีความเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุยค่ะ ชอบความชื้นปานกลาง แล้วก็ชอบแดดนะคะ ลักษณะใบรูปกลมรี โคนใบสอบ ปลายใบแหลม ขอบใบหยักเป็นฟันเลื่อย ใบสีเขียวสด ใบผิวใบของเขาจะสากมือค่ะ ใบยี่หร่าจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ มีรสร้อนแรง จึงช่วยดับกลิ่นคาวจำพวกอาหารเนื้อสัตว์และปลาได้เป็นอย่างดีค่ะ สรรพคุณของยี่หร่านะคะ ใบช่วยยับยั้ง หรือช่วยชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งได้ค่ะ ช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย มีวิตามินซีและก็ธาตุแคลเซียมนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยขับเหงื่อค่ะ แล้วก็ยังแก้อาการคลื่นไส้ ช่วยย่อยอาหารท้องอืดท้องเฟ้อ อาการปวดท้องขับลม ช่วยลดอาการปวดประจำเดือนในสตรีได้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ